ยื่นใบขนที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะพี่ขอตัวเอกสารก่อนนะคะ เอ๊ะพี่ชื่อแยมใช่ไหมคะ ผู้มอบอำนาจน่าจะเซ็นผิดที่นะคะแล้วก็อากรสแตมป์พี่ยังไม่ได้ติดมาค่ะยังไงเดี๋ยวรบกวนไปแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ
อ๋อผิดยังไงครับผมไม่ทราบเลย
ผู้มอบอำนาจอะค่ะเซ็นผิดที่แล้วก็อากรสแตมป์ไม่ได้ติดมาค่ะยังไงเดี๋ยวรบกวนแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ
อ๋อผมต้องกลับไปหนองจอกเลยอะครับไม่ทันแน่เลย
ยังไงต้องรบกวนจริงๆค่ะเพราะเราต้องทำตามระเบียบอะค่ะพี่
ซื้ออากรสแตมป์ได้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าต้องการอากรสแตมป์อ่ะเดี๋ยวผมให้ยืมก่อนก็ได้นะแถวเนี้ยมันหาซื้อยากเอาของผมไปใช้ก่อน
ขอบคุณมากครับประหยัดเวลาผม ได้มากเลยครับเพราะผมต้องไปเอาเข้าไลน์ผลิตอีก
ผมอ่ะช่วยเดินเอกสารให้พี่ได้นะผมเป็นชิปปิ้งผมเดินให้พี่ได้นะผมชำนาญอยู่แล้ว
โอ้โหเยี่ยมยอดครับเพราะผมไม่รู้จะทำไงต่อเลยขอบคุณมากครับ
อ้าวพี่ผู้มอบอำนาจไม่ได้เซ็นมานี่คะ
อืมครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปให้เขาเซ็นใหม่เขาอยู่ตรงคาเฟ่ใกล้ๆนี้
ทำให้เรียบร้อยแล้วนะพี่
เออเออเออได้ได้ได้ ยื่นใบขนเรียบร้อยแล้วครับพี่ เดี๋ยวผมให้น้องไปออกของให้เลย ครับผมยินดีครับไม่มีปัญหาครับพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวรถไปรับของแล้วก็รอไปที่โรงงานเลยครับ
It's the motherfucking Eagle Double G.
สวัสดีค่ะขวัญใจเซอร์วิสเคาน์เตอร์ค่ะอ๋อได้รับเอกสารแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีชื่อผู้รับมอบอำนาจนะคะแต่เอกสารผู้มอบอำนาจครบถ้วนค่ะเดี๋ยวให้พนักงานของเราลงชื่อให้ก็ได้ค่ะค่ะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะเจ๊
อ๋อคุณชูชีพชิปปิ้งที่มาเมื่อวันก่อนอะลูกค้าเขาอะจะให้เราทำรับมอบอำนาจในใบขนไปเลยแล้วเขาจะมาใช้บริการเราเรื่อยๆเลยนะ
เอางี้ก็ดีอะสิแล้วก็มีเป็นลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นอีกราย
คราวเนี้ยก็ตรวจเอกสารให้ดีล่ะคราวก่อนนะหนังสือมอบอำนาจไม่ติดอากรสแตมป์ตั้ง3-4ฉบับ
เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนอะแอบเอาไปใช้แน่ๆเลยหนูว่าหนูอะตรวจดีแล้วนะทั้งผู้มอบอำนาจผู้รับมอบอำนาจเนี่ยจะวันหมดอายุหนูว่าหนูเช็คดีแล้วนะ แล้วเอกสารแนบก็เยอะแยะไปหมดเลยอะ
ก็มันเป็นระเบียบกรมศุลแล้วก็ต้องทำตามนะ แล้วเนี่ยมีเอกสารตั้งเยอะแยะอย่าลืมตรวจให้หมดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยว Messenger จะรับไปส่งที่กรมศุล
ของเดือนเนี่ยเยอะมากเลยนะเจ๊ เจ้าหน้าที่ตรวจกันตาฉ่ำแน่ๆเลย เนี่ยไหนเอกสารที่โกดังอีก paperless ที่ไม่มีอยู่จริง ถ้าโกดังไฟไหม้ขึ้นมาจบเห่แน่ๆเลยเจ๊
การมอบอำนาจด้วยกระดาษ ต้องแลกด้วยทรัพยากร เวลา ความเสี่ยง และข้อมูลส่วนบุคคลที่คุณไม่อาจควบคุม
ครับผมเรียบร้อยเนียนกิฟครับผมเคาน์เตอร์รับดำเนินการให้เลยครับ
ทำได้ดีมาก เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะ ของกำลังออกจากอเมริกาใต้อีกล็อตใหญ่ เตรียมบริษัทที่มันดีๆ โปรไฟล์ดีๆหน่อยอะไว้สักสี่ห้าที่ กระจายไปหลายเคาน์เตอร์ จะได้ไม่กระตกกระตาก
พร้อมมากครับมีหลายบริษัทให้ใช้งานได้ทันทีครับ
ดีมาก เตรียมเอกสารให้พร้อมแล้วกัน
ในโลกที่เวลามีค่า ข้อมูลมีราคา และความไว้วางใจถูกหลอกใช้
ภาพยนตร์ที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานของศุลกากรไทย และของผู้ประกอบการอีกนับไม่ถ้วน และนี่คือจุดเริ่มต้นของ episode นี้ในรายการ The Custom Next ก้าวใหม่ศุลกากรไทย กับแป้งนันชยณัฐทองมีเพชร Na Ranong ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการศุลกากร ในวันนี้ทางรายการจึงได้เชิญผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังสั้นที่ทุกท่านได้รับชม เธอคือเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่มีหัวใจของนักนวัตกรรม และสายตาของผู้กำกับ ที่เปลี่ยนเรื่องจริงในการทำงาน ให้กลายมาเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียกน้ำตา แต่ตั้งใจที่จะเรียกการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในวงการศุลกากรไทยค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับเธอผู้นี้ค่ะ พี่อ้อ มาลินี โรจนะเมธาสุวรรณ นักวิชาการศุลกากรชำนาญการ ฝ่ายทบทวนหลังการตรวจปล่อยสำนักงานศุลกากรกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมเลยค่ะว่าถ่ายทำหนังเรื่องนี้ได้ออกมาดีมากๆ แล้วก็สนุกมากจริงๆค่ะ และวันนี้อยากจะให้พี่อ้อมาเล่าให้พวกเราฟังว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่อ้อลุกขึ้นมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ มันเกิดจากอะไรคะพี่อ้อ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางรายการ The Custom Next นะคะที่ติดตามผลงานของเราแล้วก็ให้เราได้มีโอกาสมานั่งคุยในวันนี้ หนังเรื่องนี้นะคะก็เกิดจาก Pain Point ในระบบมอบอำนาจที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่อ้อ
ที่เราเห็นอยู่ในหนังเลย ซึ่งฝ่ายทบทวนหลังการตรวจปล่อยเนี่ยมีหน้าที่จะต้องตรวจสอบเอกสารที่ยื่นผ่านระบบของ Service Counter
พี่อ้อคะ Service Counter คืออะไรคะ
Service Counter นะคะก็คือผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตจากกรมศุลกากร
ค่ะ
ให้รับอำนวยความสะดวกในการยื่นใบขนสินค้านะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรภายในกรมศุลกากร แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินการยื่นใบขนสินค้าได้ตามจุดต่างๆ
ค่ะ
ทั่วประเทศ
ค่ะ สำนักงานศุลกากรกรุงเทพกำกับดูแล Service Counter มากน้อยแค่ไหนคะ
ของเราเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศนะคะ 118 แห่ง ซึ่งเราก็จะเห็นแหละว่าปัญหาของมันอยู่ที่ไหนก็
ใบมอบอำนาจ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นแล้วข้อจำกัดที่พี่อ้อเห็นในปัจจุบันนะคะมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือการใช้กระดาษเนื่องจากว่าต้องใช้เอกสารที่มีลายเซ็น
อืม
แล้วก็ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจ
ค่ะ
ผู้รับมอบอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
เอกสารของพยานนะคะทำให้เกิด
อือฮึ
paperwork เนี่ยเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่พิมพ์เอกสาร ถ่ายสำเนารวบรวมเอกสาร การเก็บรักษา แล้วก็การค้นหาเอกสาร
ค่ะ
ซึ่งเอกสารกระดาษเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องของการสูญหาย
ค่ะพี่อ้อ ค่ะ
การปลอมแปลงนะคะ
และการนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
ใช่ค่ะต่อไปก็คือปัญหาอากรสแตมป์
โอเค ค่ะ
มีไม่น้อยที่ไม่รู้ว่าเอกสารมอบอำนาจที่ชอบด้วยกฎหมายต้องปิดอากรสแตมป์
ค่ะ อ๋อ
แล้วอากรสแตมป์เนี่ยไม่ได้หาซื้อง่ายนะคะ
ค่ะ
อย่างที่2ก็คือเรื่องการเดินทางติดต่อยื่นเอกสาร
ค่ะ
ซึ่งผู้รับมอบอำนาจส่วนใหญ่จะเป็นชิปปิ้ง
อือฮึ
ก่อนที่เขาจะต้องเดินทางมายื่นเอกสารที่ศุลกากรเนี่ยเขาต้องเดินทางไปเก็บรวบรวมเอกสารก่อน
ค่ะ
พอมายื่นเอกสารแล้วปรากฏว่าหนังสือไม่ครบ หนังสือมีความผิดพลาด
ค่ะ
เอกสารขาดหาย ก็ต้องกลับไปอีก
ค่ะ
ปัญหาก็จะเกิดตามมาไม่ว่าจะเป็นของต้นทุน แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็กระบวนการตรวจสอบเอกสารที่เป็นแบบแมนนวลมากๆ 2 ฝ่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นของคนที่ยื่นเอกสาร
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนเขาต้องตรวจเอกสารมาก่อนละ
ค่ะ ค่ะ
ในด้านของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างกรณีของฝ่ายทบทวนหลังการปลดปล่อย
ค่ะ
สำนักงานศุลกากรกรุงเทพเนี่ย
อือฮึ
ได้รับมอบหมายให้สุ่มตรวจใบขนสินค้าที่ยื่นผ่าน
ค่ะ
service counter การตรวจเอกสารทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมว่าใน1วันเนี่ย ใบขนที่ถูกยื่นในระบบศุลกากรเนี่ย
ค่ะ
มีเป็นหมื่นๆใบ
ค่ะ
แล้วกระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องมาตรวจเอกสารว่ามีครบถ้วนทุกฉบับหรือเปล่า
ค่ะ
แต่มันตรวจด้วยว่าผู้มอบอำนาจเนี่ยคือผู้มีอำนาจในการยื่นใบขนสินค้าจริงๆหรือเปล่า
โอเคเข้าใจ
ซึ่งเราไปลงในรายละเอียดตรงนี้เยอะมากๆ มันใช้เวลามาก
ค่ะแล้วยังมีข้อจำกัดด้านไหนอีกไหมคะ
เมื่อกี้ที่พูดถึงกระบวนการตรวจสอบในแมนนวลเนี่ยคือกว่าจะมาถึงทบทวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นมันมีการตรวจสอบมาแล้ว2ระดับ
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับคณะอนุกรรมการที่กำกับดูแล service counter และ
ค่ะ
service counter ที่ก็ต้องตรวจแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามันตรวจหลายชั้นมาก
อ่า ค่ะ
แล้วต่อให้ตรวจหลายๆชั้นเนี่ยถามว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ยมันสร้างประสิทธิภาพในการทำงานหรือเปล่า
สิ่งที่พี่อ้อเจอพี่อ้อกำลังจะบอกว่าก็ยังพบผิดอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้โหค่ะเข้าใจแล้ว
อย่างที่4เลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยและความโปร่งใสในการควบคุมนะคะประเทศของเราอ่ะยังขาดมาตรฐานข้อมูลกลางเพื่อให้ทั้งฝ่ายประชาชนแล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยตรวจสอบ
ค่ะ
ซึ่งไม่มีระบบยืนยันตัวตนหรือการรับรองความถูกต้องของผู้มอบอำนาจแบบดิจิทัลนะคะ
ค่ะ
พอมันมีเคสที่มันมีปัญหามันยากต่อการที่จะมา track ดูว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากไหน แล้วก็มันไม่สอดคล้องกับแนวทาง digital government และการลดการใช้เอกสารในหน่วยงานภาครัฐเลยนะคะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะพี่อ้อถึงข้อจำกัดเลยการมาเป็นแรงบันดาลใจให้พี่อ้อลุกขึ้นมาสร้างหนังเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะพี่อ้อตอนจบของหนังอะค่ะที่เปิดทิ้งท้ายไว้ให้คนดูได้คิดต่อว่าต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้สิเพื่อมาแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ พี่อ้อเฉลยให้ฟังได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอะพระเอกของหนังเรื่องนี้มันคืออะไร
มันคือสิ่งที่เรากำลังผลักดันกันอยู่ที่เรียกว่าระบบมอบอำนาจดิจิทัลศุลกากร
อีกหนึ่งนวัตกรรมของสำนักงานศุลกากรกรุงเทพเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ระบบนี้เราเรียกกันว่า Custom e-POA System ก็คือเป็นระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบมอบอำนาจที่ยังเป็นกระดาษค่ะตามที่เราเห็นใน Pain Point ระบบมอบอำนาจนี้จะเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า Innovation for Transformation คือไม่ใช่แค่นำเทคโนโลยีมาแปะ กับระบบเดิมแต่มันเป็นการพลิกโฉมกระบวนการใหม่ทั้งหมดให้ทันสมัยตรวจสอบได้และเชื่อมโยงกับระบบดิจิทัลของภาครัฐแบบครบวงจรจุดเด่นก็คือการใช้
ค่ะ ค่ะ
eKYC
eKYC
ใช่ Electronic Know Your Customer ใช่ค่ะในการพิสูจน์ตัวตน
Know Your Customer โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ Digital Signature แทนการใช้ลายเซ็น
ค่ะ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อจัดเก็บข้อมูลแบบปลอดภัยไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระบบ e-stamp กับกรมสรรพากรนะคะทำให้การลงนามแล้วก็การยื่นเอกสารเนี่ยสามารถทำให้เบ็ดเสร็จในแพลตฟอร์มเดียวนะคะ
ค่ะ ว้าว
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือระบบนี้สนับสนุนแนวทาง Green Custom แล้วก็ Decarbonization สิ่งที่พี่ภูมิใจมากที่สุดคือระบบนี้ออกแบบมาในภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า One Platform for All คือการให้ความสำคัญกับผู้ใช้งานทุกกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
SME ตัวแทนออกของหรือผู้สูงอายุนะคะผู้พิการจริงๆผู้ป่วยก็ใช้ได้ที่จะเปลี่ยนความหดหู่ของ
ค่ะ โอ้โห ความหดหู่
ใบมอบอำนาจแบบกระดาษให้กลายเป็นความสะดวกโปร่งใสแล้วก็ยั่งยืนสำหรับทุกฝ่ายนะคะ
ค่ะ โอ้โหเราก็รู้แล้วนะคะว่าพระเอกของหนังเรื่องนี้ก็คือ Custom e-POA System แล้วถ้าให้พี่อ้อเปรียบหนังสองเรื่อง
EPOA System
เรื่องแรกก็คือระบบเก่าที่ยังเป็นการมอบอำนาจแบบกระดาษอยู่ เทียบกับหนังเรื่องใหม่ก็คือ ระบบ Custom e-POA System จุดที่คนดูรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้มันต้องดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนคะ
พอมาเปรียบเทียบกับ Custom e-POA System เนี่ยโทนหนังจะเปลี่ยนไปเลยค่ะเป็นหนังแนวเทคโนโลยีแอคชั่นฉับไวนะคะมีกลิ่นอายของหนังเพื่อสังคมนอกจากจะทำให้เร็วขึ้นนะคะยังเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดนะคะทำให้โปร่งใสตรวจสอบแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
paperless 100% นะคะ
ค่ะ
จากที่ต้องใช้เวลาในการดำเนินการ3วันถึง7วันหรือ10วันเพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยจากหลายๆวัน
ค่ะ
เหลือเป็นแค่ไม่เกิน10นาทีและความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคือบทบาทของเจ้าหน้าที่จากที่เคยต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสาร
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการตรวจสอบผ่านระบบทุกข้อมูลถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
ในเมื่อข้อมูลมันมีอยู่ในระบบแล้วเราก็สามารถต่อยอดโดยการนำ AI เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลแทนเจ้าหน้าที่ในอนาคตก็ได้ด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
พี่อ้อคะถ้าเปรียบหนังเรื่องนี้อะค่ะเป็นหนังสายรักโลกอะค่ะเราสามารถจัดไว้ในหมวดหมู่ Green Innovation ได้ไหมคะ
ถ้าจัดหมวดละครหรือหนังนะคะ
ค่ะ
ของเราเนี่ยขึ้นแท่นเป็น Green Innovation Film แน่นอนเพราะไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนแนวทาง Green Custom อย่างชัด ทุกอย่างเข้าสู่รูปแบบ paperless
ค่ะ
ลดการใช้ต้นไม้นะคะในกระบวนการผลิตกระดาษ
ค่ะ ค่ะ
ลดการใช้หมึก
ค่ะอ๋อค่ะใช่ใช่
จากการพิมพ์นะคะ ลดการเดินทาง
ค่ะ
นะคะสรุปง่ายนะคะว่าไม่ใช่แค่การแก้ปัญหา
ค่ะ
เอกสารแต่มันคือนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ภาครัฐทำงานแบบเป็นมิตรกับโลกนะ
ค่ะ พี่อ้อคะตัวระบบ Custom e-POA System เนี่ย ถ้าเป็นหนังออสการ์ค่ะ ถ้าจะเสนอเข้าสาขา SDG เนี่ยพี่อ้อคิดว่าเราควรจะเสนอในหมวดไหนบ้างคะค่ะ
อันแรกเลยก็คือ SDG 9 นะคะเพราะว่าไม่ใช่การยกเครื่องกระบวนการมอบอำนาจให้กลายเป็นดิจิทัลนะคะแต่ยังใช้เทคโนโลยีใหม่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมของภาครัฐอย่างแท้จริงแล้วก็
ค่ะ
SDG 10 ระบบนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการก็ SDG 13 และ SDG 15 ทั้ง 2 อันคือเป็นลักษณะของ Green Custom เพราะว่า
เพราะเราไม่ใช้กระดาษเลยอืม
ใช่ค่ะแล้วเราลดการเดินทางได้ด้วยแล้วก็ SDG 16 นะคะเนื่องจากว่าระบบนี้มันเป็นระบบที่โปร่งใสตรวจสอบได้จริงนะคะที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
SDG 17 เนื่องจากว่าระบบนี้เบื้องหลังของมันคือความร่วมมือของหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าในเวทีออสการ์เนี่ยมีสาขา SDG เนี่ยเรากวาดเรียบแน่นอนค่ะ
โห ต้องตบมือเลยค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะพี่อ้อถ้าให้ Custom e-POA System เป็นหนังภาคแรก พี่อ้ออยากเห็นภาคต่อของระบบนี้เป็นยังไงคะ
ภาค Custom e-POA System เนี่ยเป็นภาคแรก
ค่ะ
ที่พลิกโฉมระบบมอบอำนาจในระบบราชการไปสู่ดิจิทัลเนี่ยใช่ค่ะภาคต่อที่อยากจะเห็นก็คือจักรวาลดิจิทัลของหนังสือมอบอำนาจ
อ่า ดิจิทัลแล้วค่ะภาคต่อไป จักรวาลดิจิทัลของหนังสือมอบอำนาจมันดูใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ที่มันเชื่อมโยงทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะคะ
โอ้โห
เราอยากเห็นระบบนี้ขยายไปยังหน่วยงานภาครัฐอื่นๆเพื่อให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเข้าถึงระบบ ePOA
เรียกได้ว่าเป็น one POA for all ได้เลย
ใช่
ในภาคต่อเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าภาคแรกคือการปูพรมดิจิทัลในวงการศุลกากร
ค่ะพี่อ้อ
ภาคต่อไปคือการสร้างโลกของการบริการภาครัฐที่ไม่ต้องพกเอกสารอีกต่อไปค่ะ
โอ้โหสุดยอดในวันนี้เรากำลังเห็นบทใหม่ของศุลกากรไทยที่เขียนด้วยเทคโนโลยีและหัวใจสีเขียวและนี่ก็คืออีกก้าวเล็กที่กำลังจะกลายเป็นก้าวใหญ่เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนทั้งต่อระบบงานราชการและต่อโลกใบนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อนะคะสำหรับบทสนทนาดีๆและพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ The Custom Next ก้าวใหม่ศุลกากรไทยสำหรับวันนี้แป้งกับพี่อ้อขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ